โอ้ยเมื่อยทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไป ตักทายสุภูสุขคน Good morning everyone สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับทุกคน เกือบเที่ยงหัวยบนหัวก็ลุกออกจากที่นอนพี่น้องว่าเป็นหยังได้ลุกออกจากที่นอนนี่ลุกมาหยัง <laughs> ลุกมากินกาแฟแล้วก็ สิไปอาบน้ำอืมสิไปอาบน้ำแล้วก็สิ แต่งตัว go around อีกแล้วโอ้พี่น้องเอ้ย walk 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 อืม walk walk เมื่อย walk ก็ขึ้นรถ บ่เมื่อย walk ก็ย่างก็ walk โอ้ยเนาะ เมื่อวานดิไป walk เบิดมื้อเด้เมื่อวาน ให้ว่าสีนี่บ่ต้องห่วงละเด้อพี่น้องเด้อ สีนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ดำดีสีไม่ตกระบาดนี่ กินกาแฟก่อน กินกาแฟกับ พายเห็น สับปะรดพี่น้องเป็นไงเราลง ลงไปซื้อให้ ลงไปซื้ออหย่างในของเราบูเซเว่น เลยว่าฉันบ่ลงไปกินอาหารน้ำดอกฉันบ่ลงไปกิน breakfast ดอกฉันเมื่อยไอ้บุญนอนตัดต่อ ตัดต่อคลิปวิดีโอ มาอาบน้ำอยู่ เมื่อคืนนี่ว่าสิไป เมื่อคืนว่าสิพากันไปอันนั้นเด้ ไปป่าตอง งานหาดเด้ กลับดึก กลับจากกำมะลาดึก สี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มห้าทุ่ม พ่อใหญ่แบลลี่กับ พ่อใหญ่ คุยกันถือข้อพี่น้อง คุยกันลงกับบ่เป็น ตอนเช้าเที่ยง ไปคาเฟ่สีชมพูกะหลิม นี่แหละคนถามนะ ว่าร้านอาหารนี่คาเฟ่นี่มันอยู่บนไหน เดี๋ยวเห็นอยู่น่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่ เขามาถ่าย เขามาถ่าย TikTok ถ่ายถ่ายคลิปเลี้ยวกัน ใส่ชุดว่ายน้ำแล่นโยงโยงโยงมาแล้วก็มาโดดกอดจูบกัน <laughs> เห็นซุแนวพี่น้อง นั่งอยู่นี่ก็เห็นซุแนว แต่ว่าซุ้มแขกตูดำแต่ว่าซุ้ม อันใดแน่คุณ เบิ่งเบิ่งสิบอกเห็น <laughs> พุ่นน่ะ เออมันพากันเต้นนั่นนั่นเกี่ยวกันอยู่พุ่นน่ะ ซุ้มนี่ไหม ซุ้มมีหนวดมีเข้าดำๆไหมพวก พวกเอ่อขึ้นหยังก่อน หยังก่อนเหรอ พวกแขกขาวไหม <laughs> พี่กวดมันหนวดมัน แต่ว่ามียิ่งอ่ะ อ้วนอ้วนดำดำ แล้วหลินเอนจอยของเขาอยู่ด้วยเหรอ อืม ทีเกียกันแล้วบาดนี้ คาเฟ่ที่พวกเย็บบนไปหมู่บ้านนี่ชื่อว่า คาเฟ่สีชมพูถ้าเป็นภาษาไทยนะ ถ้าเป็นภาษาอันนั้นกะนี่ยังกะ อ่า Pink Coffee อย่างนี้ละ ซึ่งมันเป็นของ บอสของเขาเจ้าของเจ้าเจ้าของร้านอ่ะ เป็นคนเอ่อ ดูไบอีหยังบ้า เป็น อีหยังนี่ล่ะเออเยอะบอกจำจำไม่ได้ละ เป็นแขกเป็นของแขก ลูกน้องเขาถึงไม่บอกภาษาบ้านเขาไปเลยภาษาประเทศเขา เขาไปปุ๊บ เขาไปปุ๊บ เขาจะให้ออเดอร์หนึ่งเครื่องดื่ม สองอาหารที่กินเล่น เครื่องดื่มอาหารกินเล่นสมมุติว่าจังยายบนกับพ่อใหญ่เนี่ย สองคนกับสี่ เป็นเครื่องดื่มพร้อมอันแนวกินพร้อมกับสี่อย่าง สี่อย่างนี่สี่สตาร์ทอยู่ที่ เจ็ดแปดร้อยขึ้นนะคะ เจ็ดแปดร้อยขึ้น พันขึ้น หมู่บ้านนี่สองคนสองคู่ก็อยู่ที่ พันแปด พันเจ็ดพันแปดนี่เนาะ สองคู่ พอเขาออเดอร์ วางแล้วมันบ่ เขาก็ลงไปหาโต๊ะนั่ง จากใดจุดใดมุมใด หาบ้านนั่ง อยากถ่ายรูปอยากเซลฟี่บ่ใดไปจัดได้ตามใจเจ้าจะอยู่เบิดมือก็แล้วแต่ ถ่ายพากันถ่าย หลายคนก็ถาม มันอยู่บันได มันอยู่บันได มันซื้อร้านอีหยัง ไปภูเก็ตหลายเทื่อแล้วคือบ่เห็น เป็นชิงช้านี่ ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่โปรโมทให้เขาอะ เราจะต้องเสียเงินนะ หยอด หยอดกับหยอดตู้ให้เขาอะห้าสิบบาท แล้วใครอยาก เช่า เห็นปะกระโปรงอันขาวๆอ่ะ กระโปรงขาวๆอ่ะ มันจะมี เชือกผูก สอดเข้าแขนแล้วก็เชือกผูกแล้วก็จะปล่อยชายยาวๆลงไปแล้วเวลาขึ้น ขึ้นยิงจ่ามันสิ ยุกเยกยุกเยกมันสิปิ้ว โอ้มันมันมัน มัน safety ให้อยู่เด้ทุกคน มันซัดยายบนออกไปในทะเลเนาะ ใจแบบเวิร์มเวิร์มเลยแล้วโอ้โหตื่นเต้นอยู่ อันนี้โยไปโยมาหัวชักจะวิ่นเว้ย อืม เขาก็ถ่ายวิดีโอให้เขา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ จะมีคนดูแลตรงนั้นโดยตรงโดยเฉพาะเพราะว่ามันอันตรายตรงนั้น safety ความปลอดภัยให้ อดีตสองเท่านี่มันบ่ สองเท่านี่บ่ไปยัง ถ่ายรูปก็บ่ไปถ่ายนั่งคุยกันจะมาคุยถูกข้อแนวใดก็ดอกกระแดะ นั่งกินอาหาร เจ้าบนกับ ย่างข้าวเหนียวมะม่วงแล้วอยากกินแล้วอยากลองเบิ่งข้าวเหนียวบกม่วง ก็เลยสั่งให้เดี๋ยวบอกให้กินหน่อยนึง หลังจากนั้น ก็ไปต่อที่ บ้านไร่อบอุ่น บ้านไร่อบอุ่นนี่ขึ้นเนินไป วันสิไปฮอดกำมะลามันสิมีเนินขึ้นไปที่อืม มันจะมีรีสอร์ทอีกอีหยังวะรีสอร์ทยังวะที่แบบ สไตล์ สไตล์ บ้านๆอีสานอีสานน่ะเป็นซุ้มไก่เป็นหยังอ่ะ อันนั้นแพงคือกัน ที่เป็นที่พัก ก็พากันไปถ่ายรูปถ่ายหยัง ถ่ายวิดีโอแล้วก็พากันออกมาแล้วก็ไปต่อ อ่าที่บ้านน้องนี้ ฮอดบ้านน้องนี้เพิ่นก็พากันไปดิ่งไปหยังกันคุยกันแล้วก็ พอดีไปลีเพิ่นก็มีธุระ ลูกค้าหรือว่าอีหยังผู้ทางแคนาดาโทรมา ปรึกษาเรื่องอีหยังแหน่บุก็เลย เพิ่นก็ให้น้องนี้กับ ให้น้องนี้กับพ่อใหญ่กับ เออสามคนพากันไปไปไปย่างเล่นอยู่ในอินเตอร์คอนก่อน แล้วพอเสร็จธุระแล้วก็ขี่มอไซค์ตามไปหลังจากนั้นเฮาก็เสร็จเฮาก็พากันไปต่อที่ อ่าหน้าหาดร้านอาหารประจำของอัน แบลลี่ล่ะของแบลลี่กับน้องนี้ล่ะ ก็พากันไปกิน ไปกินอาหารอยู่หันอาหารเย็นกินเสร็จก็พากันย่างเล่นชายหาดย่างชมกำมะลา ย่างชมตลาดย่างชมหน้าหาดร้านค้าบาร์เบอร์โน่นนี่นั่น อ่าสองทุ่มก็กลับไปบ้านเรากลับไปบ้านเราอีก ก็ไปดื่มกันต่อเด้อืมสองคนก็ไปดื่มกันต่ออีก แบตเตอรี่เยอะบนเบิด ไปดื่มกันต่อฮอดสี่ทุ่มกว่า ก็มาส่ง มาส่งนี่ เราไปนี่ มื้อนี้สิพากันไปไสมื้อนี้สิเบาๆแถวนี้สักก่อนดอกพี่น้อง บ่ายๆสิออกไปเล่นน้ำทะเล กับพ่อใหญ่ ไปกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายพุ่น ข้างหน้าหาดพุ่นละหน้าหาดพุ่นละไปเล่นน้ำทะเล แล้วก็สิกลับมาพักผ่อน มื้อยามมื้อแลงคันบ่ค้านก็สิพากันไปคอนเสิร์ตหน้าหาดเพราะว่าว่าสิไปเมื่อคืนมาบ่ทันแม่นบ่ก็เลยบ่ได้ไป บัดนี้ มื้อแลงอาจจะไปมันสิมีมื้อแลงอีกมื้อนึงมื้อฮื้ออีกมื้ออื่นอีกมื้อนึง แล้วมื้อนี้มื้อนี้วันหยังวันนี้วันวันเสาร์ today
Pardon?
today เอ่อ
Beach?
Sunday Saturday บ่
Saturday.
today Saturday มื้ออื่น Sunday มื้อวันจันทร์ Monday พ่อใหญ่ book ตั๋วสิไปลงเรือ fishing อืม book แล้ว อ่า book ทัวร์ไปแล้ว ที่ อ่า สวรรค์ สวรรณเขตสุสวรรณเขตร้อน ในภูเก็ตนี่แหละจักสิอยู่บันใดยายบุญก็บ่เคยไป เรามักตกปลามัก fishing สิพากันไป หลังจากนั้นก็สิ สิเบิ่งว่าสิได้ไปเกาะสมิลันมื้อใด นี่ล่ะก็สิทัวร์อยู่แถวๆนี่ล่ะบัดนี้พี่น้อง แล้วหลายคนถามมาว่าแฟน ภูเก็ตแฟนตาซีเขายังแสดงอยู่บ่แสดงอยู่นะคะอยู่กัมมาลาเด้อแฟน ภูเก็ตแฟนตาซีแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเขาจะแสดงแค่สามวัน แต่ว่าบ่ไปดอกมันมีหยังเพราะบ่มีหยังน่าตื่นเต้นหรอก เมื่อยเหรอเมื่อย <laughs> เมื่อยแล้วล่ะพี่น้องอาทิตย์กว่า แต่วันที่สิบสามเนาะ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ แปดมื้อนี้ แปดมื้อนี้ที่เฮาได้ อยู่จังเสียนำกันกับพ่อใหญ่น่ะเออย่างนู่นนี่นั่นน่ะแปดมื้อนี้ นั่นแหละ ก็ คาใจอยู่อย่างหนึ่งนี่ล่ะก็ยังสิไปเกาะนี่ล่ะ แต่ของว่าเปียงคือบ่พากันไปมันไปบ่ได้พี่น้องมันเต็ม เกาะนะลูกค้านักท่องเที่ยวเต็มเขาให้ไปมือละห้าพันคนต่อหนึ่งเกาะเกาะไหนก็แล้วแต่ หลังรอคิวรอบุกอยู่ อาจจะเป็นวันอังคารวันพุธนี่ล่ะ อืม ประมาณนั้น เอาผู้ใดอยากถามหยังก็ถามเด้อพี่น้องบัดนี้ผู้ใดอยากถามหยังก็ถามมาถามยายบลอยาก อยากถามหยังอยากบอกหยังก็ได้เนาะ ยายบลก็บ่ค่อยมีเวลาดอก บ่ค่อยมีเวลาฮอดสิตอบฮอดสิรับโทรศัพท์พุ่นล่ะเพราะว่า มีแต่ จังซี่แล้วไปก็ไปแล้วก็กลับมาก็มาตัดต่อวิดีโอ อืม จะแค่พอไง มื้อนี้บ่ได้นวดซ้ำเนี่ย เดี๋ยวผมก็เมื่อยพอยายบล มะขามใช้อิ่มทุกคน ยังกินได้อยู่ตลอดจะผัดมือมาหนึ่งกิโล กินเท่าละสองหน่วยสามหน่วยผู้ใดสิสั่งสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ น้องนี้น่ะสั่งก่อนยายบลจะมาเนี่ยแกเพิ่งจะกินเบิดนะ ทั้งปลาร้าบองผัดสุกทั้งน้ำพริก ทั้งมะขามยายบลส่งมา มันบ่เสียเขาใส่ตู้เย็นไว้ ถุงซิปล็อก ผู้ใดสิสั่งก็สั่งได้มะขามใช้อิ่มมีนะคะ ครีมเบิดยายบลกำลังสิออเดอร์ ลูกค้ารอครีม สินค้าในช่องยายบลน่ะผู้ใดอยากได้หยังยังถามได้นะคะเพราะว่ายายบลมากสิกะ เขาตุนของไว้อยู่นะคะตุนของไว้แล้วก็ให้ลูกสาวนะคะเป็นคนส่งให้ รับรองได้ทุกคนบ่โกงแน่นอนไม่แต่ลูกค้าโกงยายบล เดี๋ยวนี้มีอยู่เจ้าหนึ่ง ผัดวันประกันพรุ่งมาย้อมโอนเงิน เจ็ดร้อย หกสิบบาท เจ็ดร้อยหกสิบบาทนี่เป็นน้ำพริกหนึ่งชุดเป็นน้ำเขาเห็ดหนึ่งรอบเลยเลยทุกคนคือกำไรคือขายแห้งเขาเลยล่ะถ้าเขาบ่ ถ้าเขาบ่จ่ายคือจบเลย ผัดบ้านประกันพรุ่งเขาอยู่นั่นล่ะ จ้าเดี๋ยวโอนให้จ้าเดี๋ยวโอนให้โอนจ้าเจีย อืม จักเอ็ดจังไหนเดี๋ยวผมขาดทุน ด้วยความที่ว่าเขาเคยสั่งสั่งรอบแรก ก็โอนยุดก็โอนซ่ารอบนี้สองอาทิตย์แล้วพี่น้องเออเฮ้ย ตีเนียนอยู่ฮะล่ะ มันไม่ได้กำไรหลายเด้ของอ่ะ เฮ็ดแต่ละรอบได้กำไรสี่ห้าร้อยถ้าสี่ห้าร้อยเจ้าบ่จ่ายคือข่อยจบเลย <laughs> จะวางเหรอพี่น้องนะเอาทำเนี่ยล่ะแบดเบิด เดี๋ยวผมจะไปหาอาบน้ำก่อน คอยตัดต่อวิดีโอมันหลายแห้งพี่น้องภาพก็หลาย วิดีโอก็หลายพอถ่ายไว้เป็นช็อตเป็นช็อตไว้เดี๋ยววันนี้ก็เขาต้องมา ตัดต่อลงคลิป ลงหนังไปผู้อยากเบิ่งก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งก็บ่เป็นหยังนะคะอันใดมีสาระอันใดอยากเบิ่งก็จังเบิ่งบ่อยากเบิ่งก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย